วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และกรมทางหลวงชนบทลงพื้นที่ตรวจสอบการถล่มของสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เบื้องต้นยืนยันตรงกันว่า โครงสร้างสะพานยังแข็งแรง ส่วนสาเหตุการถล่มน่าจะมาจากอุปกรณ์บางชิ้น ที่เกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน จะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ติดตามรายงานของคุณพรทิพย์โม่งใหญ่ค่ะ
ซากโครงเหล็ก launcher หรือตัวดึงยกชิ้นส่วนโครงสร้างให้ประกับกัน และกล่องปูน segment สิบเอ็ด ชิ้น คือความเสียหายที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลสำเภาล่ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถล่ม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.พร้อมผู้เชี่ยวชาญทางด้านโยธา ตรวจสอบโครงสร้างและอุปกรณ์ เบื้องต้นทำการเปรียบเทียบตอม่อของสะพานทั้งสองเส้น ที่มีการก่อสร้างคู่ขนานกันโดยสันนิษฐานถึงเหล็ก support หรือ bracket ซึ่งเป็นฐานเหล็กยึดสี่เส้นรอบตอม่อไม่สามารถรองรับน้ำหนัก segment หรือว่าแรงกระแทกได้ จากที่คณะกรรมการของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุการถล่มของสะพานนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้ค่ะ ลักษณะเป็นตัว ไอ เขาเรียกว่าตัว support หรือว่าฐานรองรับน้ำหนักนะคะ ซึ่งจะอยู่ตามตอม่อแต่ละตัวในการที่จะดึง segment ขึ้นไปค่ะ ลักษณะการทำงานค่ะ จากตอม่อที่อยู่ด้านหลังของดิฉัน มาถึงตอม่ออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะมีการดึง segment ทีละขั้นทีละตัวขึ้นมาเพื่อเรียงไป ในขณะที่เกิดเหตุเป็นการดึง segment ตัวที่เก้าเพื่อที่จะไปร้อยต่อกัน แต่เผอิญว่าด้วยอุปกรณ์บางอย่างค่ะ อย่างเช่นตัวฐานรองรับน้ำหนัก หรือว่า support นั้นอาจจะไม่แข็งแรงทำให้เกิดการเอียงของตัว launcher ลงมา สู่การถล่มของตัว segment ลงมาทีละชิ้น ซึ่งมีผลกระทบไปยังตอม่อตัวที่สามตัวนี้จนได้รับความเสียหายค่ะ ปัจจัยที่จะทำให้เหล็ก support หลวมหรือว่าหลุดออกจากตอม่อได้ ต้องตรวจสอบการคำนวณน้ำหนักของวัสดุ และขนาดของเหล็ก รวมถึงแรงดึงในขณะปฏิบัติงาน ซึ่งต้องสอบถามวิศวกรผู้คุมงานในขณะนั้น
ปัญหาคงเกิดจากสภาพของการรับแรงมากกว่า การรับแรงมากกว่าที่ที่ ทำเนี่ย โอกาสที่ เหล็ก ที่เกิดแรงเฉือนเกิดแรงดึงในเหล็กที่อยู่เฉพาะข้างบนเหล็กที่ใส่มันมีทั้งข้างบนทั้งล่างแต่ว่าการรับแรงเนี่ยมันอยู่ที่ข้างบน เส้นเดียวมันมันอาจจะตรงนี้มันอาจจะหมิ่นเหม่ต่อ ต่อการต่อกำลังที่มันเกิดขึ้น จุดที่มีปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดรู้ขึ้นมาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะมันก็เอียงพอเอียงปั๊บเนี่ยไอตัว launcher มันไม่มีเสถียรภาพอยู่แล้วมันก็เสียเสถียรภาพมันก็ เอียงพลิกลงไปง่ายๆนั่นเอง
ด้านอธิบดีกรมทางหลวงชนบทได้ตรวจสอบเบื้องต้น ยืนยันถึงกระบวนการก่อสร้างที่เป็นไปตามหลักวิศวกรรม เสาเข็มสะพานไม่ได้รับผลกระทบ ส่วนเสาตอม่อและบล็อก segment ที่เสียหายต้องทุบและหล่อใหม่
ชิ้นส่วนที่มีความเสียหายนะครับ ที่เป็นบล็อก segment ต่างๆที่ตกลงบนพื้นเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็จะให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยนะครับ ขนย้ายออกให้หมดนะครับ ห้ามนำกลับมาใช้ใหม่นะครับชิ้นส่วนใหม่ทั้งหมดต้องมีการหล่อใหม่หมดเลยนะครับเช่นเดียวกับตัวเครนนะครับที่มีความเสียหายที่ตกลงไปเนี่ยมีความเสียหายด้วยเครนนั้นก็ต้องยกออกนะครับต้องเอาเครนใหม่มานะครับแล้วเราก็จะ มีการตรวจสอบตัวเครนให้เกิดความปลอดภัยตามมาตรฐานทางด้านวิศวกรรมของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ
ทางนี้กรมทางหลวงชนบทจะมีการตั้งทีมงานทำการตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง โดยจะมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญทำงานร่วมกับบริษัทที่ปรึกษาและบริษัทผู้รับเหมา คาดว่าใช้เวลา เจ็ด วัน ด้านวสท.จะทำการวิเคราะห์องค์ประกอบด้านอื่นควบคู่ เช่น คำสั่งของผู้คุมงาน และระบบความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน เพื่อตรวจสอบว่าเหตุการณ์ถล่มในครั้งนี้เป็นความประมาทในการปฏิบัติงานหรือไม่ พรทิพย์ ม่วงใหญ่ Voice ที วี รายงาน